สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหมากเด็ดแต้มเซียนครับรายการดีๆที่ทุกคนก็ดูได้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยทุกระดับฝีมือดำเนินรายการโดยผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้คนเดิมนะครับในบันทึกเกมที่ผมนำเสนอคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ครับเป็นบันทึกเกมที่ต้องบอกก่อนนะครับว่า story ของมันเนี่ยค่อนข้างยาวนะอาจารย์นกกระจิบถึงขนาดโทรมาหาผมครับบอกว่าฆราวาสผู้ใฝ่รู้ลองไปดูบันทึกเกมนี้ดูสิเป็นบันทึกเกมที่มีความดุเด็ดเผ็ดมันสมกับชื่อรายการนี้จริงๆคือหมากเด็ดแต้มเซียนครับแล้วเป็นบันทึกเกมหนึ่งในเกมที่อาจารย์นกกระจิบภูมิใจนำเสนอครับถ้าพูดมาขนาดนี้จะรอช้าอะไรไปกันเลยดีกว่าครับ ในเกมนี้ครับมันเป็นเกมที่เกิดขึ้นในเว็บไซต์ playok นะครับซึ่งอาจารย์นกกระจิบเนี่ยเป็นทางด้านของหมากฝ่ายขาวส่วนหมากฝ่ายแดงครับเป็นผู้เล่นนิรนามท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าทั้งสองฝ่ายในเกมนั้นเขาเดินอะไรกันบ้างแล้วก็จะได้มาวิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับคุณผู้ชมครับในตาเดินแรกครับหมากฝ่ายขาวเดินเบี้ยหมากฝ่ายแดงเดินม้าและหมากฝ่ายขาวตีเบี้ยขึ้นไปครับ signature ของหมากฝ่ายขาวอาจารย์นกกระจิบนั่นก็คือหมากม้าโยงขวาครับส่วนหมากแดงนั้นทิ่มเบี้ยขึ้นมาสกัดทันทีและหมากม้าโยงขวาของสีขาวนะครับยังไม่ขึ้นแต่เขาขึ้นเม็ดก่อนเขาขึ้นเม็ดมาในตำแหน่งนี้ครับเพราะเขาเกรงกลัวการกินตัดเบี้ยครับแล้วเบี้ยตำแหน่งนี้จะเป็นปัญหาครับหมากฝ่ายแดงครับเดินเป็นหมากม้าเทียมส่วนหมากม้าโยงขวามาแล้วเดินเป็นหมากม้าโยงขวาสักทีหนึ่งครับ หมากฝ่ายแดงเลือกที่จะเปิดโคนครับส่วนหมากฝ่ายขาวครับเดินโคนเช่นกันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมในตำแหน่งนี้เนี่ยหมากฝ่ายขาวก็ถึงเลือกที่จะเดินโคนขึ้นมาตั้งแต่ไก่โหครับโดยปกติเราจะเห็นส่วนมากก็จะเดินเม็ดขึ้นมาก่อนนะครับจะมีแผนเด็ดไม้ลับไม้กระบวนท่าเด็ดก้นกุอะไรเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับหมากฝ่ายขาวครับเดินในส่วนของเม็ดขึ้นมาครับและหมากฝ่ายแดงครับใช้เรือเนี่ยเตรียมมาจู่โจมทันทีครับในตำแหน่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมถ้าเคยดูคลิปของน้องทัพฟ้านะครับที่อัดร่วมกับผมเลยน่าจะเคยเห็นแล้วในหมากเด็ดแต้มเซียน EP ก่อนหน้านู้นนะครับก็จะพอเห็นครับว่านี่มันเป็น step ของหมากม้าโยงขวาที่สามารถบุกหมากม้าเทียมได้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นไงฮะ หมากม้าเทียมครับโดยสีแดงครับตีเบี้ยขึ้นมาจุดนี้เขาเรียกว่าเบี้ยคู่ริมครับเบี้ยคู่ริมมีจุดประสงค์ในการที่จะมาเข้าจู่โจมในตำแหน่งนี้ของหมากม้าโยงขวาครับทำให้ม้าโยงขวาเนี่ยมันไม่มีที่ยืนครับหมากฝ่ายขาวครับอาจารย์นกกระจิบเห็นอย่างนี้กินทันทีครับหมากฝ่ายแดงใช้โคนกินครับและเจอเม็ดไล่ไปตามระเบียบและก็หมากฝ่ายแดงถอยโคนทันทีครับและในตำแหน่งนี้ครับหมากฝ่ายขาวค่อนข้างเดินค่อนข้างดีครับปูเบี้ย3ตัวขึ้นไปกลางกระดานอย่างนี้ครับปูเบี้ยไปในลักษณะนี้เพราะต้องการที่จะไปแทงเบี้ยสูงครับแต่จุดนี้ครับการที่จะแทงเบี้ยสูงต้องระวังครับเพราะว่าโคนไม่ได้อยู่ในตำแหน่งโคนผูกเม็ดทำให้เบี้ยตำแหน่งนี้มีโอกาสขาดครับและเหมือนทีเดินของหมากขาวเนี่ยมันช้าไป1ทีครับ หมากฝ่ายแดงเห็นอย่างนี้ฮะใครจะมายอมให้ทิ่มเบี้ยสูงหน้าเม็ดตรงกลางกระดานนะไม่ใช่หน้าเม็ดด้วยเนี่ยมันหน้าอะไรอ๋อหน้าเม็ดเนี่ยใช่ละผมเนี่ยเบลอเองนะเพราะหมากฝ่ายแดงเนี่ยทิ่มเบี้ยขึ้นมาเบรกเบี้ยสูงของหมากฝ่ายขาวเนี่ย เดินโคนขึ้นมาทันทีคือไม่ได้แคร์ไม่ได้สนถ้าจุดนี้คือเอาอะไรก็เอาไปครับอยากจะกินเม็ดก็กินไปแต่ต้องการที่จะโถมหมากลุยตรงกลางกระดานครับหมากฝ่ายแดงครับเดินทรงเน้นๆครับเดินม้าขึ้นมาฮะเพราะต้องการที่จะ ยิงเบี้ยตรงนี้ลงมาครับทำให้เม็ดตำแหน่งนี้มันฟรีครับซึ่งหมากฝ่ายขาวครับเขาก็เป็นผู้เล่นที่มีความเก๋าเกมเหมือนกันครับ เดินเบี้ยขึ้นมาสกัดตั้งรับเอาไว้ครับแต่คุณผู้ชมครับต้องดูให้ดีครับณจุดนี้นะฮะหมากของฝ่ายแดงนะเบี้ยตัวเดียวมันสกัดเบี้ย2ตัวแสดงว่าเบี้ย2ตัวตรงนี้เนี่ยเริ่มเป็นจุดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะสามารถพลิกกลับมาใช้ได้หรือเปล่าครับหมากฝ่ายแดงเดินเม็ดและหมากฝ่ายขาวเดินโคนเพื่อประจำตำแหน่งรบครับและในตาเดินที่13เนี่ยหมากฝ่ายแดงครับเดินเบี้ยตรงกลางกระดานขึ้นมาครับและจู่ๆครับหมากฝ่ายขาวจานกกระจิบครับใช้เบี้ยในตำแหน่งนี้ครับกินซัดเข้าไปครับหมากฝ่ายแดงจำเป็นต้องใช้เบี้ยกินตอบจากนั้นเนี่ยเจอในส่วนของเม็ดไล่โคนเข้าไป1สเต็ปครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับการเดินในสวดทรงนี้นะครับน่าจะอยู่ในตำราของอาจารย์นกกระจิบในเล่มฉบับตีม้าเทียมสีเขียวนะครับถ้าใครสนใจก็มาสั่งซื้อกันได้ที่แฟนเพจหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันนะครับขออนุญาตขายของนิดหนึ่ง <laughs> แต่เอาเป็นว่าครับพอโดนไล่อย่างนี้ฮะหมากฝ่ายแดงครับตัดสินใจที่จะถอยโคนครับตอนนี้ถึงแม้ว่าไอ้เบี้ยตำแหน่งนี้มันจะเป็นเบี้ยตัวเก่งแล้วก็มันกัน2เบี้ยก็จริงแต่ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวหมากฝ่ายขาวมันเอาเรือมาแน่นอนครับพอเอาเรือมาเสร็จแล้วก็จะทิ่มเบี้ยขึ้นไปครับแล้วก็จะทำให้เบี้ยตัวนี้ขึ้นไปหงายได้นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมคอยดูครับ หมากฝ่ายขาวครับเดินโคนหมากฝ่ายแดงเดินเม็ดและหมากฝ่ายขาวขึ้นขุนแบบสวยๆครับหมากฝ่ายแดงครับพยายามที่จะขึ้นโคนมาประจำตำแหน่งรบครับแล้วก็หมากฝ่ายขาวเนี่ยฮะมาแล้วฮะเรือมาประจำแนวรบครับหมากฝ่ายแดงตัดสินใจที่จะถอยม้าลงไปครับเพื่อที่จะวนม้ามากลางกระดานแล้วก็ปรับเปลี่ยนแล้วก็หมุนโคนเพื่อให้โคนเนี่ยเข้ามาเล่นได้แต่หมากฝ่ายขาวมาทันทีครับเบี้ยตำแหน่งชอช้าง4มาแล้วครับแต่แทนที่ครับหมากแดงครับจะกินตัดเบี้ยครับเดินโคนครับเป็นตำแหน่งที่ผมว่ามันดีมากเลยการเดินโคนในตำแหน่งนี้เพราะว่าถ้าหมากฝ่ายขาวนะกินเหมือนในบันทึกเกมเนี่ยก็กินเหมือนกันครับหมากฝ่ายแดงเขาจะใช้โคนกินครับซึ่งโคนตำแหน่งนี้คือมันสามารถยึดไม่ให้เบี้ยเนี่ยไปหงายได้แต่คุณผู้ชมครับ ไปดูกันต่อครับว่าหมากฝ่ายขาวอาจารย์จิบเขาบุกไงครับเขากินเบี้ยก่อนครับเบี้ยกินตอบใช่ไหมจากนั้นเขาทิ่มตำแหน่งนี้ครับเบี้ยตำแหน่งคอควาย3ไปคอควาย4ถ้าใครมี AI เนี่ยก็น่าจะเคยเห็นในตำแหน่งนี้บ่อยนะครับการเคลียร์เบี้ยในลักษณะนี้เนี่ยคือมันเป็นการเคลียร์เบี้ยเพื่อที่จะเอาหมากตัวใหญ่เข้าไปเล่นนะครับแล้วมันมีตาลูกคาดกินเรืออยู่แถวๆตรงนี้ด้วยครับคุณผู้ชมพอหมากฝ่ายแดงเห็นดังนี้ครับหมากฝ่ายแดงตัดสินใจทิ่มเบี้ยขึ้นมาคล่อมระหว่างโคนกับม้านะครับหมากฝ่ายขาวใช้2โใช้โคนนะครับไม่ใช่2โคนใช้โคนเนี่ยกินเข้าไปครับแล้วก็ใช้โคนกินตอบครับเพื่อเอาโคนเนี่ยไปยึดตรงกลางกระดานนะครับตอนนี้ในจุด center ของกลางกระดานแล้วก็จุด center ข้างกระดานอะไรเงี้ยคือหมากฝ่ายขาวเขาก็ค่อนข้างที่จะคุมเกือบหมดนะครับเกือบหมดหมากฝ่ายแดงตัดสินใจที่จะเดินเบี้ยขึ้นมาครับส่วนหมากฝ่ายขาวครับ ได้ทีบุกต่อครับบุกเรื่อยๆบุกเรื่อยๆเลยครับคุณผู้ชมจังหวะนี้ หมากฝ่ายแดงครับทนไม่ไหวแล้วตัดสินใจยกม้ามาที่ในตำแหน่งขอไข่6ครับซึ่งมาขอไข่6เนี่ยครับมันทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่ หมากฝ่ายขาวเนี่ยได้ทีเดินแล้วก็ได้ลุยขึ้นไปเรื่อยๆโดยการนำม้าของตนเนี่ยฮะไปในตำแหน่งของจอจาน4เพื่อที่จะยึดตรงกลางกระดานเอาไว้ฮะ หมากฝ่ายแดงครับตัดสินใจถอยเม็ดครับเพราะว่าเม็ดตัวนี้ครับส่วนหนึ่งก็เป็นปัญหาด้วยครับแล้วก็หมากฝ่ายขาวตัดสินใจที่จะใช้เรือเนี่ยมากดหน้าขุนเอาไว้ก่อนมาเล็งเอาไว้ฮะพอเล็งแบบนี้ครับ มันเหมือนเป็นจิตวิทยาครับหน้าขุนบางๆนี้ก็หมากฝ่ายแดงเนี่ยตัดสินใจหลบครับและเจอ กดเข้าไปอีกหนึ่งทีครับแต่ตรงนี้จริงๆมันมีอีกหนึ่งจังหวะที่น่าเดินนะครับแต่ว่าในเกมนี้ ผู้เล่นเขาไม่ได้เดินกันก็คือว่า เดินเม็ดมาต่อเม็ดอย่างเงี้ยเดินเม็ดมาต่อเม็ดตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่วงท่าที่ค่อนข้างแสบนะครับเผลอๆมีเรือส่งยิงไปถึงด้านบนนู่นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งท่วงท่าที่น่าเดินนะครับอันนี้หลังจากที่ไปถอดหมากกันมานะครับพอโดนเรือกดนะครับหมากฝ่ายแดงตัดสินใจกินครับหมากฝ่ายขาวตัดสินใจเปิดโคนขึ้นไปรุกครับหมากแดงอะใส่ขุนมาผูกเม็ดไว้ก่อนและหมากฝ่ายขาวครับสิ่งที่ไม่คาดฝันนะเกิดขึ้นนะครับเมื่อหมากฝ่ายขาวหยิบโคนแล้วก็ฟาดกับเม็ดไปเลยฮะหมากฝ่ายแดงฮะใช้ขุนเนี่ยกินโคนครับแล้วก็เจอม้าของฝ่ายขาวเนี่ยพลิ้วเหลือเกินฮะใช้ม้าเนี่ยไปยืนในตำแหน่งชอชิง6นะครับจับม้าจับโคนเอาไว้ครับหมากฝ่ายแดงฮะเห็นดังนี้กินหงายไปก่อนครับหมากฝ่ายขาวจำเป็นต้องใช้ขุนกินครับ และหมากฝ่ายแดงเนี่ยใช้เรือเนี่ยมาผูกโคนครับแต่เท่านั้นมันยังไม่พอครับเจอเรือรุกเข้าไปฮะพอรุกเสร็จขุนส่ายครับเจอม้ารุกเข้าไปอีกครับขุนกระเด็นครับไม่รู้จะไปไหนต่อไหนแล้วครับเจอเรือปิดทางหนีอีกหนึ่งตัวครับและโคนครับถอยมาครับ เจอม้าเนี่ยถอยลงมาเช่นกันนะ คือตอนนี้เนี่ยหมากฝ่ายขาวกำลังพยายามที่จะวนหมากเพื่อจะเข้าประชิดขุนของหมากฝ่ายแดงให้ได้มากที่สุดครับ หมากฝ่ายแดงเห็นแล้วว่าเรือไม่ค่อยได้ใช้ครับจึงตัดสินใจนำเรือเนี่ยมาผูกม้าไว้ก่อนครับไม่เชิงว่าผูกม้าหรอกผูกม้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็คือพยายามจะกินม้าของฝ่ายขาวนะครับงงไหม <laughs> พูดเองยังงงเลย แต่เอาเป็นว่าไม่ใช่ผูกหรอกผมมุกเฉยๆเอาม้าเนี่ยเอาเรือเนี่ยมาจับกินม้าครับเผื่อม้าตัวนี้มันส่ายไปไหนจะได้กินม้าฟรีฮะส่วนหมากฝ่ายขาวครับเขาใช้เรือเนี่ยครับขึ้นมาเพื่อปิดโอกาสที่เขาจะโดนรุกแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเผื่อมีโอกาสได้ซ้อนเรือในอนาคตด้วยครับหมากฝ่ายแดงเดินม้าขึ้นมาครับและหมากฝ่ายขาว ใช้เม็ดรุกครับจำเป็นต้องส่ายขุนหนีครับแต่ส่ายไปริมกระดานนะครับทำให้จังหวะนี้เนี่ยโดนเบี้ยเข่าลอยเข้าไปครับโดนลอยเบี้ยให้กินฟรีฮะคือถ้าถอยโคนโคนตายเดินโคนขึ้นมาโคนก็ตายเดินโคนตรงๆโคนก็ต้องมาแลกเม็ดเพราะฉะนั้นนะใช้โคนกินเบี้ยดีกว่านะครับพอใช้โคนกินเบี้ยเสร็จเนี่ยมันทำให้หมากฝ่ายขาวนะครับเขาสามารถใช้เรือเนี่ยมาเกาะกินโคนได้ครับขุนของฝ่ายแดงเนี่ยตบหนีครับพอตบหนีเสร็จหมากฝ่ายขาวเขายังไม่เลิกลานะครับเขายังคงบุกอย่างเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องครับโดยการนำเรือเนี่ยมาส่องหน้าขุนนะครับซึ่งหมากฝ่ายแดงครับตัดสินใจใช้โคนกินครับในตำแหน่งนี้เนี่ยหลังจากที่ผมถอดหมากมาคิดว่าน่าจะเป็นตำแหน่งที่ทำให้รูปเกมของหมากฝ่ายแดงเนี่ยเพลี่ยงพล้ำนะครับพอใช้โคนกินม้าไปเสร็จ ใช้เรือกินโดยหมากฝ่ายขาวครับจำเป็นจะต้องขยับขุนหนีครับเจอ ม้ารุกคาดกินเรือแต่เท่านั้นมันยังไม่พอครับคุณผู้ชมฮะ หมากฝ่ายแดงเนี่ยเขาเดินขุนขึ้นมาครับ สีขาวลอยเม็ดให้กินฟรีครับคือถ้ากินฟรีในจังหวะนี้นะสมมุติถ้ากินฟรีเนี่ยจะโดนเปิดม้าลุกแล้วก็โดนลุกจนนะครับคือเป็นการเดินที่ค่อนข้างรุนแรงมากอะ จำเป็นครับที่จะต้องใช้ขุนเนี่ยหลบไปในตำแหน่งชอช้าง8นะครับเจอเม็ดรับประทานโคนเข้าไปอีกครับหมากสีแดงจึงขอยอมแพ้ไปในที่สุดนะครับ
ส่งฝ่ายตรงข้ามไปคุยกับรากมะม่วงด้วยหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียน เผยแต้มลับเคล็ดวิชาสายม้าโยงขวาจากประสบการณ์กว่า 20 ปีของสุดยอดเซียนนกกระจิบ มีทั้งแบบปกแข็งและแบบปกอ่อน ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถยิง QR Code ที่เห็นอยู่ตรงหน้า หรือแอดไลน์ @หมากรุกไทยได้นะครับ
จากที่ผมลองถอดหมากดูแล้วเนี่ยจุดเปลี่ยนของเกมจริงๆนะครับถ้าเป็นจุดเปลี่ยนตอนท้ายเกมนะน่าจะเป็นตำแหน่งที่ โคนกินแลกม้าตรงนี้ครับมันทำให้โดนลูกจนนะ ไม่เชิงว่าโดนลูกจนหรอกแต่ว่าต้องเอาเม็ดเนี่ยไปแลกกับเรือครับแต่ว่าคือหมากฝ่ายแดงเป็นคนที่ค่อนข้างทนมากเลยคือโดนบุกกระหน่ำบุกขนาดนี้แต่ว่ายังพอยืนพื้นแล้วตั้งทรงได้นานแล้วเหนียวขนาดนี้ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างทนสุดๆไปเลยครับคุณผู้ชมอันนี้คือ ยอมรับเลยครับหลังจากที่ผมดูหมากเกมนี้เนี่ยคือผมยอมรับว่าผมดูเกมนี้ครั้งแรกเนี่ยคือเฮ้ยเขาเล่นอะไรกันวะ <laughs> ดูไม่รู้เรื่องคือมันเป็นหมากที่ค่อนข้างขั้นสูงนะผมเท่าที่ผมดูแล้วผมสัมผัสได้นะคือมันเป็นการโยนตัวนะครับ ใช้โคนกินเม็ดใช้นู่นนี่นั่นซิกแซกกินไปหมดนะครับแต่อันนี้เรามาดูแต้มนี้ดีกว่านะครับที่เราได้พูดค้างเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับไอตอนที่เดินขุนหลบเนี่ยมันมีจังหวะเอาเม็ดต่อได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับพอเอาเม็ดต่อเนี่ยสมมุติว่าโดนเรือลุกแล้วกันนะเดินโดนเรือลุกเนี่ยจะไปที่ไหน อย่างเช่น ตบลงมาด้านล่างอาจจะได้นะครับหรือตบขึ้นมาด้านบนก็ยังได้เลยครับคือถ้าเกิดว่าไปโกงไปกินอะไรอย่างเงี้ยครับมันทำให้รูปเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปมากครับเพราะม้ามันไปยึดในตำแหน่งที่ค่อนข้างสวยงามครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวจะโดนเรือลุกเผลอๆเดินพลาดอะไรไปนิดนึงโดนลูกจนนะครับ แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่อนแยกที่เขาไม่ได้เดินกันนะครับ หรือถ้าเกิดว่ากินเม็ดก่อนนะครับก็โดนม้าคล่อมอยู่ดีเนี่ยตรงนี้โดนเรือลุกใช่ไหมแต้มก็น่าจะเหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แต้มหมากก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็เดินขุนขึ้นตรงๆนะครับ แล้วก็เตรียมโดนเรือลุกนะอาจจะขยับหนีไปก็ได้อะพอขยับหนีเสร็จเนี่ยอาจจะกินโคนก็ได้นะครับ คือณจุดนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นผู้เล่นมือระดับนี้เล่นกันเนี่ยการที่โดนกินโคนฟรีแล้วก็เหลือเบี้ยกันขนาดนี้ ผมคิดว่าหมากฝ่ายขาวน่าจะชนะแบบชัวร์ๆนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่อนแยกนะครับที่ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็มีความน่าสนใจแล้วลองมาถอดกันดูนะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆ อย่าลืมกดติดตามนะครับ และใครอยากที่จะเป็นกำลังใจแล้วก็อยากสนับสนุนทั้งช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้ และสุดยอดเซียนนกกระจิบนะให้ทำผลงานดีๆต่อไปนะครับ ก็สามารถมาสั่งซื้อตำราของอาจารย์นกกระจิบกันได้นะครับที่ LINE แอดหมากรุกไทยที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 มีอยู่ 5 เล่มไม่ใช่ 6 เล่มนะขออภัย <laughs> เอาเป็นว่าผมขออนุญาตชิ่งไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบายครับทุกคน